สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับผมวันนี้ก็เอาผลงานการทำสีฝากระเป๋าข้างฮาร์เลย์นะครับ การทำสีฝากระเป๋าข้างฮาร์เลย์ ความเงาก็ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ความเงาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ความเงาก็ได้ประมาณนี้ครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมถือให้ดูคร่าวๆนะ อ่าเนี่ยนะครับ ความเงาต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะครับการทำสี ฝาครอบกระเป๋าข้างฮาร์เลย์อีกชิ้นหนึ่งผลประกอบไปแล้วนะนี่นะ อีกชิ้นหนึ่งประกอบไปแล้วนะครับประกอบไปแล้วก็เลยขอรีวิวแค่ชิ้นเดียวนะครับ นี่นะครับ ความเงาความฉ่ำ นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ อ่ะถ้าโดนแสงแดดก็ประมาณนี้เดี๋ยวออกแดดให้ดูหน่อย อ่า นี่นะครับถ้ากลางแจ้งความเงาก็ประมาณนี้ครับผม ถ้ากลางแจ้งความเงาก็ประมาณนี้ครับ กลางแจ้งมันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเนี่ยมันต้องดูอยู่ในที่ร่มเนี่ยที่มีแสงมากระทบเอออย่างเงี้ย เนี่ย มีแสงสว่างจากด้านนอกมากระทบชิ้นงานเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย มันจะเห็นนะมันจะเห็นว่าเงาไม่เงา ทำสีกระเป๋าข้างฮาร์เลย์นะครับสีบอลเงินนะอันนี้เป็นสีบอลเงินของฮาร์เลย์นะครับ เป็นสีบอลเงินของฮาร์เลย์ เป็นสีบอลเงินของฮาร์เลย์ อ่า นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยทุกชิ้นงานทุกยี่ห้อนะครับ ก็รับทำหมดนะครับรับทำหมด ลองแชทมาพูดคุย สอบถามกันได้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อัดวิดีโอภาพอาจจะสั่นไปสั่นมาก็ขออภัยด้วยครับเนี่ยมือนึงจับชิ้นงานนะอีกมือนึงก็ถือมือถือนะครับ มือนึงจับชิ้นงานอีกมือนึงก็ถือมือถือ อาจจะมีตะกุกตะกักอาจจะทำให้เพื่อนๆดูไม่รู้เรื่องหรือตาลายบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับขออภัย นี่นะครับความเงาก็ประมาณนี้ เนี่ยตามคงตามขอบนะด้านในก็ไม่มีสีนะครับด้านในไม่มีสีนะเป็นสีดำเดิมนะครับของลูกค้า เดิมทีเป็นสีดำเงามานะครับ ฝากระเป๋าข้างเนี่ยเดิมทีเป็นสีดำเงามา ลูกค้ามาเปลี่ยนให้มันเป็นสีเดียวกับรถนะครับพี่พี่ลูกค้ามาเปลี่ยนให้เป็นสีเดียวกับรถนะครับ อ่า นี่นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ต่างๆ ทุกยี่ห้อนะ ทุกชิ้น ถ้าเป็นงานมอเตอร์ไซค์เนี่ยร้านผมรับทำหมดนะครับ เข้าห้องพ่นผมได้เนี่ยผมรับพ่นให้หมดงานรถยนต์ผมก็รับพ่นนะครับ ถ้าเข้าห้องพ่นผมได้เนี่ยผมรับพ่นให้ทุกชิ้นงาน อ่านี่นะครับ ยังไงท่านใดสนใจก็ลองติดต่อแชทพูดคุยสอบถามทางร้านได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ